เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราไปนอนตามโรงแรม 5 ดาวชั้น 1 ใจกลางกรุงเทพเนี่ยแล้วไปนอนแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหที่นอนมันสบายจังเลยวะเขาใช้ยี่ห้ออะไรกันเดี๋ยววันนี้คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับทุกคนเลยนะครับผมอย่างของผมเนี่ยใช้ชีวิตบนที่นอนเนี่ยใช้ประมาณเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งวันเลยเนาะดังนั้นเราก็ควรที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเองนะครับผมทีนี้ประกอบกับว่ามีวันหนึ่งเนี่ยผมได้ไปนอนโรงแรม Waldorf เป็นโปรโมชั่นช่วงโควิดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไปนอนแล้วคุ้มมากโอ้โหที่นอนเขาดีจริงๆว่ะเรานอนเรารู้สึกว่าเราอยากจะนอนไปเรื่อยๆไม่อยากตื่นเลยเราก็พยายามตามหาที่นอนที่ดีที่สุดทั้งตามห้างต่างๆนะครับผมที่เขาอ้างอิงว่าโอ้โหที่นอนระดับโรงแรม5ดาว6ดาวอะไรเงี้ยเคยลองใช้มาก็หลายยี่ห้อแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่ายังไม่ถูกใจพอโอกาสที่ผมไปนอนโรงแรม
Okay.
Waldorf นะผมก็เลยไปสืบจากตัว front เลยถามเขาตรงๆเลยว่ายี่ห้อพวกเครื่องนอนต่างๆเนี่ยของโรงแรมใช้ของอะไรนะครับแล้วเราก็ไปสืบมาเรื่อยๆจนรู้จักกับตัว Downia หรือว่าบริษัทของสยามฟีเทอร์นะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องกันนะครับเรามารู้จักกันก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเตียงหนึ่งก้อนใหญ่ๆเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือตัวฐานเตียงกับหัวเตียงนะครับผมอันนี้ผมใช้ยี่ห้อของ Lotus Mattress นะครับเนื่องจากว่าผมต้องการเตียงที่มันดีไซน์ค่อนข้างสวยแล้วก็ตัวหัวเตียงเนี่ยเราสามารถที่จะแบบเอนหลังไปพิงได้เวลาเราดูทีวีเนาะเราก็จะรู้สึกสบายอะไรเงี้ยแล้วก็ดูนุ่มๆอะไรเงี้ยฐานมันเนี่ยผมอยากจะให้มันสูงจากพื้นลอยขึ้นมาเพราะว่าผมเคยได้ยินว่าการที่เราจะบิวเตียงหรือว่าเอาเตียงเนี่ยที่มันติดกับพื้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดความชื้นขึ้นอันนี้จริงแท้ยังไงถ้าใครมีความรู้เนี่ยฝากแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมว่าที่ผมได้ยินมาจริงหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเตียงที่มันมีการลอยออกจากพื้นมากกว่าเพราะเวลาเราจะทำความสะอาดอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับอันดับ2ก็คือตัวฟูกยี่ห้อที่ผมเคยลองใช้ก็คือตัวของ
Okay.
Slumberland แล้วก็อยากลองเปลี่ยนยี่ห้อบ้างก็เลยลองใช้ของตัว King Coil ที่ราคามันต่ำลงมาหน่อยแต่ผมย้ำกับผู้ขายเสมอว่าผมต้องการเตียงที่ไม่นุ่มมากเกินไปไม่แข็งมากเกินไปแล้วก็เวลาเราลุกไปเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเรานอนกัน2คนเราไม่ต้องการให้อีกคนหนึ่งรู้ตัวซึ่งตัวฟูกก็มีหลายแบบเลยนะครับผมทั้งตัวฟูกแบบยางพารา Pocket Spring แบบผสมแบบ microgel นู่นนี่เอาจริงมันเยอะมากเว้ยเราไม่สามารถที่จะรีวิวทั้งหมดได้ลงในคลิปนี้นะครับผมแต่สำหรับผมเองผมใช้ตัวที่มันเป็นแบบผสมระหว่าง Pocket Spring กับตัวยางพาราส่วนตัวอีกแล้ว <laughs> ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะใช้เครื่องนอนดีๆพวก topper ที่มันดีๆเลยอะตัวฟูกเนี่ยถามว่ามันจำเป็นขนาด number one หรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะผมรู้สึกว่ายังไงเราก็ใช้ตัว topper มาวางทับมันอยู่ดีสุดท้ายก็คือเครื่องนอนต่างๆนะครับผมทั้งตัว topper ผ้านวมปลอกนวมหมอนข้างหมอนปลอกหมอนต่างๆนะครับผมที่มันเป็นเครื่องนอนที่อยู่ข้างบนน่ะอันนี้ก็จะเป็นแยกไปอีกส่วนหนึ่งโดยสิ่งที่ผมซื้อครั้งนี้ราคาทั้งหมด 30,600 บาทนะครับมีดังนี้นะครับ เอาจริงมันเยอะมากผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็ขออนุญาตเปิดอ่านนะ ก็จะมีผ้าปู king size นะครับแบบ เส้นด้าย 300 นะครับผมเป็นแบบ Tencel อันนี้ผมก็เคยตั้ง status ไว้ใน Facebook อะว่าแบบว่า Tencel กับ cotton อันไหนดีกว่ากัน ก็มีเพื่อนๆ คอมเมนต์กันมาหลายแบบมากเลย แต่ว่าผมก็อยากลอง Tencel ดูเนื่องจากว่าคอมเมนต์เยอะกว่า <laughs> แล้วผมเป็นคนส่วนตัวผมชอบเป็นคนชอบอะไรที่มันลื่นๆเย็นๆสบายๆนะครับปลอกหมอนก็ใช้ของ Tencel เหมือนกัน แล้วตัวหมอนเนี่ยผมก็ใช้ ระดับ medium soft จริงๆมันมีหลายระดับนะ มี hard มี soft มี medium medium soft อะไรเงี้ย ผมเลือก medium soft มา ถัดมาก็คือผ้าคลุมนวมที่ผมซื้อผ้าคลุมนวมแยกกับตัวนวมเนี่ย เนื่องจากว่าเวลาเราทำความสะอาดมันจะได้ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ไม่ต้องแบบยัดนวมเข้าไปทั้งใหญ่ๆทั้งหมดนะครับ
Okay.
ถัดไปก็คือตัว topper กับตัวนวม ซึ่ง2ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเกือบๆที่สุดเลยที่เราจะทำให้ รู้สึกว่ามันเป็น feeling ที่เหมือนนอนโรงแรม เนื่องจากมันเป็นตัวที่แนบตัวกับเรานะครับผมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ตัว topper กับนวมเนี่ยโอ้โหเขามีคอลเลกชันเป็นแบบหลายคอลเลกชันมากๆทำให้เราและพูดตรงๆคืองงมากว่าเราจะเลือกตัวไหนดี ก็จะมี Line แอดของตัวแอดมินนะครับผมของช็อปเนี่ยมาเป็นคนให้ความแนะนำต่างๆ ถ้าใครอยากได้เนี่ยหลังไมค์มาได้เดี๋ยวผมส่ง contact ไปให้ แต่ถ้าเราจะมาสรุปกันคร่าวๆนะครับผมแล้วก็สามารถแบ่งจำแนกเกณฑ์ได้ก็คือตัวชนิดขนเปอร์เซ็นต์ขน แล้วก็ความถี่ของตัวเส้นด้าย ชนิดขนมีอะไรบ้าง ขนที่เขาบรรจุในตัว topper หรือนวมเนี่ยก็อาจจะเลือกได้ว่าจะเป็นขนเป็ดหรือขนห่าน ขนห่านเนี่ยก็จะมีคุณภาพที่สูงกว่า ราคาที่สูงกว่า เนื่องจากว่าห่านเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ ดังนั้นตัวขนเนี่ยมันจะค่อนข้างนุ่มฟู แล้วก็เวลาเรากดลงมาแล้วมันคืนรูปได้ดีกว่าขนเป็ดนะครับ เปอร์เซ็นต์ขน อย่างตัวของผมเนี่ยที่ผมเลือกเป็นขนห่านเนี่ยก็มันจะมีเขาเรียกว่า goose down กับ goose feather goose down จะคือตัวขนห่านจริงๆ ส่วน goose feather เนี่ยมันก็จะเป็นขนเล็กๆ ถ้า 100% goose down มันก็จะราคาสูงกว่า สุดท้ายก็คือความถี่ของจำนวนเส้นด้ายนะครับผมเลือกความถี่ที่อยู่ประมาณ 300 จริงๆมันก็มีหลายระดับเนาะ300 500 600 อะไรก็ว่าไปผมก็เอากลางๆ <laughs> โอเค แล้วก็เกริ่นกันมา ละระยะหนึ่งแล้วถึงเวลาแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะลองไปปูสดๆ <laughs> ปูทุกเครื่องนอนต่างๆนะครับผมแล้วก็ลองนอนดูแล้วจะมาอธิบายความรู้สึกให้เพื่อนๆฟังนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไปเลยครับ เฮ้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับการ ปูเครื่องนอนปู topper ในวันนี้นะครับผมก็เรียกว่า สิ้นเปลือง ATP ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็เมื่อกี้ได้ลองนอนคร่าวๆดูแล้วสิ่งที่ชอบที่สุดของผมนะครับสำหรับตัวเครื่องนอนชุดนี้นะครับผมก็คือ หมอนกับ topper เว้ย เนี่ยสังเกตดูนะครับหมอนเนี่ย มันเป็นขนห่านเนาะมันนุ่มเข้าไปได้เยอะมากเลยแล้วก็พอคืนตัวเนี่ยมันก็คืนตัวได้แบบค่อนข้างเยอะนะครับผมก็รู้สึกว่า happy กับหมอนมากๆอีกอันนึงก็คือตัว topper ที่แบบว่า เหมือนกันเลยเหมือนกับหมอนเลยเนี่ยมันแบบมันนุ่มมากไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนโรงแรมอะอย่างที่ผมบอกไปอะ มันก็นุ่มแล้วก็คืนตัวได้ดีส่วนที่อาจจะแบบไม่เหมือนที่ตั้งใจมานิดนึงก็คือตัว ผ้านวมผมรู้สึกมันบางๆดูดิ มันค่อนข้างบางมากเลยอะแต่ผมก็ไม่รู้ว่า มันคือดีหรือไม่ดีนะ <laughs> มันอาจจะบางแต่ว่าอุ่นก็ได้อ๋ออันนี้มีแถมนิดนึง อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้ว อันนี้คือตัวหมอนเขาเรียกหมอนข้างเหรอหมอนข้างของ Mr. Big นะครับผม มันจะเป็นตัว C อย่างนี้เว้ยมันก็ จะดีอันนี้แอบขาดนิดนึง <laughs> มันก็ดีสำหรับการที่แบบเอ้ยเราจะนอนกอดมันได้อะไรอย่างเงี้ยได้เป็นทั้งหมอนทั้งหมอนข้างเลยหรือว่า เอาไว้พิงหลังก็ได้เวลานั่งเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็เป็นเหมือนเป็น armrest นะครับซ้ายขวา ค่อนข้าง
มาสรุปกันดีกว่าครับผมว่าสรุปแล้วเนี่ยไอตัว 30,000 กว่าบาทเนี่ยมันคุ้มไหมส่วนตัวผมรู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มมากเลยนะรู้สึกว่า happy ที่ได้ ลองนอนของช็อป Downia นะครับผมก็เหมือนกับยก Waldorf ย่อมๆมาอยู่ในห้องตัวเองแล้วกันพูดประมาณนี้ดีกว่านะครับยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไปติดตาม ดูในเว็บซึ่งเขาก็จะปล่อยโค้ดออกมาเรื่อยๆนะครับผมช่วงที่ผมซื้อเนี่ยก็ได้ประมาณ 25%
Okay.
นะยังไงถ้าสมมุติว่าใครเราไปลองมาแล้วใครแบบงบถึง Gold Collection เนี่ยก็อย่าลืมมา พูดมาคุยมาแชร์กันบ้างนะครับผมว่าเป็นอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างใต้นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมยังไงก็เจอกันใน EP หน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ